ไบรอันเป็นยังไงบ้าง คือพวกเราไม่ได้ตั้งใจนะคะ
พอกันทีพ่อไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นน่ะ
ลูกทำแบบนี้กับไบรอันได้ยังไงเขาเป็นน้องชายลูกนะ
ว้าว มาดื่มชากันนะคะพ่อ ใช่แล้วค่ะ มาทางนี้กันเราเข้า
โอ้ลูกรักตอนเนี้ยมันดึกมากแล้วนะไปนอนได้แล้วล่ะ
แต่ว่าพวกเราอยากจะเล่นนะคะพ่อ นะคะนะนะ
อ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้งั้นมาเล่นด้วยกันเลยนะ
ว้า ว เย้
เฮ้ยหวัดดีจ้า นี่ รู้หรือเปล่า แม่เนี่ยไปตรวจครรภ์มาแล้ว
โอ้โหดีจังเลยนะ
เย้
น้องน่าสุขภาพแข็งแรงดีจ้ะ
เราจะได้น้องสาวใช่ไหมคะแม่
ไม่ใช่จ้ะพวกหนูจะได้น้องชายต่างหาก
ฮะ
โอ้โห ดีจังเลยที่รัก เย้ถ้าอย่างนั้นพ่อไปเตรียมของดีกว่านะ เอ๊ที่รักเราจะซื้ออะไรดีอ่ะ เฮ้ที่รักผมมาแล้วจ้า
อ๋อมาแล้วเหรอ
ใช่แล้วอ่ะ <laughs> ตื่นเต้นจังเลยนะ
อ๋อ นี่คุณคะเราเตรียมของเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หรอกนี่ผมอ่ะตื่นเต้นมากๆเลยนะ
อ๋อ ของเล่นใหม่เหรอ มีอะไรให้พวกเราบ้างไหมนะ ว้าว อะไรกันอ่ะ มีทั้งเกม ทีวีใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลยเหรอ นี่นะ นายเนี่ยไม่สมควรที่จะอยู่บ้านนี้อ่ะ ใช่แล้ว พวกเราน่ะจะต้อนรับแต่น้องสาวเท่านั้นน่ะ <laughs> ยึดอันเนี้ยไปเลยดีมาก
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่นะให้ตายเซ่ ลูกรักทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะนี่มันของเล่นของน้องชายลูกนะเอาไม่ได้เลย เฮ้ย
พ่อคะ พวกเราเองก็อยากจะเล่นนี่นา
ไม่พวกลูกนะไปอยู่ในห้องซะ ยินดีต้อนรับนะลูกนะ
เย้ยทำไมตัวเล็กกระจิ๋วหริววะ นั่นนะสิ เหม็นจงเบยแม่คะ เราออกไปจากที่นี่กันเถอะ
ลูกรักเราจะทิ้งน้องชายได้ยังไงล่ะลูก
โธ่แม่อะ
โอ้ยตายสิแม่ก็บอกกี่ครั้งเกี่ยวแล้วว่าอย่าเสียงดังโถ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 ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
ให้ตายสิ แม่คะ หนูอยากกินไอติมจังเลยอ่ะ นะคะ
โอเคโอเคแต่ว่าลูกนะจะต้องดูแลน้องก่อนนะ
ใช่แล้วดูแลให้เต็มที่เลยนะ
ได้เลยค่ะ นี่เจ้าหนูน้อย เธอได้อยากจะมาเล่นกับพวกเราหรือเปล่าล่ะ มาเล่นกันนะ <laughs> สมน้ำหน้าจังเลยอ่ะ <laughs> เราทำได้แล้ว
อ๋อไรอันสาวๆน้องชายหนูอยู่ไหนอะ
นี่ทำบ้าอะไรของพวกเธอ อยู่นี่นี่เองเหรอลูกมานี่มา
ไรอันหนูไม่เป็นไรใช่ไหม
โธ่พ่อในใจหายหมดเลยสาวๆทำแบบนี้ไม่ถูกเลยนะไปกลับบ้านได้ละ
อะไรกันพ่อพวกเราไม่ได้ทำนะใช่แล้วค่ะ ว้าวดีจังเลย <laughs> อ่า เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่นายไปไกลๆเลยปะเฮ้ยแต่ว่าฉันเองก็อยากจะเล่นมั่งอะนะ ได้ถ้าอยากจะเล่นกับเราอะ เฮ้ยจะไปไหนอะโธ่ ทำไมพวกพี่ถึงไม่อยากเล่นกับฉันเลยล่ะ
โอ้ เออสงสัยพี่เขาคงอยากจะเล่นแบบผู้หญิงผู้หญิงแหละมั้ง
ไม่เป็นไรนะมาเล่นกับพวกเราก็ได้นี่นา
ให้ตายสิไอ้หมอนั่นมันน่ารำคาญจริงๆเลยอ่ะฉันว่าเราจะต้องกำจัดมันแล้วล่ะได้เลย <laughs> ไอ้หมอนั่นจะต้องร้องจากอย่างแน่นอนเลย ปะไปกันได้ละ อยากจะเห็นหน้ามันจัง เฮ้ย Good morning มากินข้าวด้วยกันไหมล่ะ อ่ะเชิญนั่งเลย กินซะ เออเผ็ดจะมาเลยได้สิอะดื่มซะ เออเออ เผ็ดจังเลยสมน้ำหน้าแล้วไหมล่ะเออพ่อฮะ
อะไรลูกสาวสาว
เออมันเผ็ดจังเลยฮะพ่อ
สาวสาวๆทำไมแกทำแบบเนี้ยได้เลยถ้าอย่างงั้นพ่อน่ะขอสั่งห้ามให้เล่นเกมจนถึงอาทิตย์หน้าไปเลยปะไปกันได้แล้วลูกเอาล่ะถ้าอยากจะได้อะไรก็เลือกได้คนละชิ้นนะลูกนะหยิบมาได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะลูก
ลูกรักหนูอยากจะได้อะไรอ่ะ
อ๋ออ๋ออันนี้ไม่
โธ่เอาเถอะนะ ลูกเราเนี่ยอยากได้นี่นะ
พ่อคะหนูอยากได้เนี่ยใช่แล้วหนูอยากได้ตุ๊กตาอันนี้
โทษทีลูกแต่ว่าของทั้งหมดเนี่ยมันราคาแพงเหลือเกินโธ่อะไรกันน่ะ
แล้วทำไมพ่อถึงต้องซื้อหมอนั่นด้วยอ่ะ เฮ้ยสาวๆมาเล่นด้วยกันไหมฮะพี่เร็วนะนะมาเล่นด้วยกันเถอะเร็วเข้า โอ้ได้เลยถ้านายอยากจะเล่นกับฉันล่ะก็นะ เย้ดีจังเลย ปะไปเล่นกันเถอะนะ <laughs> ไปเร็วเข้าอ่าที่นี่ยังไงล่ะ อ่านายน่าจะต้องสนุกอย่างแน่นอนเลย
อืม
อะ จับไว้แน่นๆนะ ใช่แล้วเป็นไงโอ้ช้าเกินไปหรือเปล่าอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเร่งเครื่องหน่อยแล้วกันนะ <laughs> สำน้ำหน้า
เฮ้ย เด็กเด็กน้อยคนนี้มาทำอะไรที่นี่คนเดียวเนี่ยสวยแล้วอ่ะ นี่หนูเป็นอะไรหรือเปล่า
เออเออผมอยากอ้วกเหรอ
โอ้ตายแล้ว
เออพี่สาวผมไปไหนไม่รู้ เออพี่ฮะพี่ พี่ฮะผมอยู่ที่นี่ พี่ครับ เออเออพี่อยู่ที่ไหนอ่ะพี่ฮะ
เอาล่ะลูกรักมาเล่านิทานก่อนนอนกันดีกว่า
ใช่แล้ววันนี้พ่อมีเรื่องเด็ดด้วยนะเฮ้ยลูกรักหายไปไหนแล้วอะไรอัน
เออหรือว่าจะเล่นซ่อนแอบอยู่กับสาวๆอะ
ฮะฮะไรอันสวยล่ะ
อะไรนะที่สวนสนุกเหรอหอสวยละ
อะไรนะที่สวนสนุกเหรอ ถ้าอย่างนั้นเราต้องรีบไปแล้วล่ะค่ะที่รัก
ไปเร็วเข้าเร็วเข้าตื่นเร็วไรอันอยู่ไหนแล้วอะ ฮะสวยล่ะ
ไรอันอยู่ไหนลูก
ลูกรักไม่นะ
แม่ฮะพ่อ
ฮะนี่ลูกโธ่ตัวสั่นไปหมดเลยอะ
เออฉันฉันขอโทษไบรอันคือพวกเราพวกเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
พ่อไม่คิดเลยว่าพวกแกน่ะจะทำกับน้องได้ขนาดนี้พ่อน่ะผิดหวังในตัวลูกๆเหลือเกินปะไปโรงพยาบาลก็ได้ละ
ไบรอันนี่นายอย่าเป็นอะไรนะ
ทำไม ทำไมพวกลูกถึงทำแบบนี้อะฮะ
ไม่เป็นไรหรอกฮะแม่พ่อฮะ
ลูกรัก
พี่นะใจดีกับผมแล้วไบรอันฉันขอโทษจะไม่มีทางยกโทษให้พวกเธอหรอก
เฮ้ยจะไปไหนอะลูก
เอาละกลับบ้านได้ละ
แล้วจะทำไงอะคะแม่
เดี๋ยวเขาก็ใจอ่อนเองนั่นแหละนะปะกลับบ้านกันเถอะจ้ะ
ว้าวนี่ของผมเหรอพ่อใช่แล้ว <laughs> Happy Birthday นะคือพวกเราขอโทษแล้วต่อจากนี้ไปนายเนี่ยคือน้องชายของพวกเราแหละว้าวดีจังเลย
ดีจังที่พวกลูกเนี่ยยอมรับน้องชายแล้ว
เย้ ไปเล่นกันดีกว่าเนาะได้แต่ว่าเออเปิดกล่องของขวัญก่อนสิ ว้าวโอ้ลูกบาสเกตบอลดีจุงบายมีลายเซ็นด้วยอ่ะ <laughs> พี่รู้ใจผมสุดๆอ่ะ